และนี่นะคะก็เป็นหน้าที่ไม่ได้สดของบูมินนะคะ มีการลงแป้งไปแล้วนะคะ แป้งที่บูมินลงนะคะ ก็เป็น Srichand นะคะ Enchant Duo Charm Compact Powder ตัวนี้นะคะ เป็น เบอร์ S30 นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นแป้งลูกรักเลยนะทุกคน ก็เป็นแป้งที่ใช้มานานมากๆนะคะ ใช้มาปีกว่าแล้ว หมายความว่าใช้แป้งนี้เนี่ยมาปีกว่าแล้ว ไม่ได้หมายถึงตลับนี้นะ แต่หมายถึงว่า รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ใช้มาแบบนานมากๆแล้ว เพราะว่าชอบมากๆ เห็นไหม มันจะมีความผิวแบบ ธรรมชาติ ต่อไปนะคะก็จะเขียนคิ้วนะ คิ้วเนี่ยจะเป็นของ Cathy doll Skin Cathy doll Skin นะคะ สี Dark Brown ปัดแก้มนะคะเป็นของ Wet n Wild นะคะ สี Pearlescence Pink นะคะ 325B แป้งปัดแก้มนะคะ เป็นของ Sivanna Colors นะคะ ใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้วนะอันเนี้ย ชอบมาก มันพอดีแก้มดิ ก็ปัดลงไป ปัดสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่แมสอะอยากให้มันเห็นสีแก้ม หลายคนชอบแซวบูมินว่าแก้มแดงมาก ก็คือแบบเรากะว่าอยู่ถึงเย็นนะคะ บูมินเป็นคนไม่เติมหน้า ไม่เติมหน้า ไม่เติมลิป ไม่เติมปาก ไม่เติมอะไรเลย ไม่ซับมันด้วย ก็เลย ปัดไปนะคะ ก็จะมีความระยิบระยับเล่นกับแสงต่างๆ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็ลงไฮไลท์ ไฮไลท์ก็ของ Wet n Wild เหมือนกันนะคะ เป็นตัวนี้ สี 321B นะคะ นี่โอ้โห ปังมากไฮไลท์ ปังไม่ไหว ลงตรงปากตรงคางด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นก็ไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาลิปก่อนนะคะ ลิปก็จะใช้เป็นของ Shu uemura นะคะ MBR 785 นะคะ รุ่นหวังอีปอ ทาเฉพาะด้านล่างนะ บูมินไม่มีทิชชู่ เพราะฉะนั้นบูมินจะใช้ทิชชู่เปียกแล้วกัน ก็จะใช้มือกับทิชชู่เปียกนะคะ ใช้นิ้ว ในการ เป็นขอบออก แล้วก็เติม Mamonde เบอร์ 21 มาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้เป็นของ Maybilline High Curl Volume Express นะคะ เหมือนว่าเขาจะเลิกผลิตแล้วนะรุ่นนี้ แต่บูมินไปซื้อมาในวัตสัน ตอนที่มันยังขายอยู่ ประมาณเดือนที่แล้ว เดือนธันวา เราก็มองต่ำแล้วเราก็ปัด ก็จะใช้หนังยางที่มีนะคะ มัดไป คือบูมินเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องผมเท่าไหร่นะคะ ก็คือทำไป ให้มันถูกระเบียบ แล้วก็จะติดเน็ตด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อย ขอเซตทรงผมแป๊บนึงนะคะ จริงๆบูมินอะแต่งหน้าเร็วกว่านี้นะทุกคน อยากให้ทุกคนรู้ไว้ แต่ที่บูมินช้า เอ้ย แต่ที่ตอนนี้ช้าเพราะ ว่าลีลานะคะ เพราะว่ามาถึงก่อนเวลานะคะ ก็เลยแบบว่าไม่รีบ <laughs> ทุกคนคือบูมินอะกดเจลแอลกอฮอล์เลอะกระโปรงนะคะ แล้วมันก็ดำ ขอเซตแป๊บนึงนะคะ